บัวลอย ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกนั้น ลูกมักไม่ค่อยรู้ ลูกบางคนกลับนึกว่าพ่อแม่เกลียดตัว พอมีคนอื่นมาเอาใจใส่พูดเพราะก็นึกว่าเขารักตัวจริง เห็นความรักของเขาสูงกว่าของพ่อแม่ เห็นเขาดีกว่าพ่อแม่ ความทุกข์ของพ่อแม่ที่รุนแรงและกระเทือนใจที่สุดนั้นคือ พ่อแม่ที่รู้สึกว่าลูกไม่รักตัว ไม่นับถือตัว บัวลอยมีผัวสองครั้ง ครั้งแรกมีลูกหญิงสองคน และผัวก็ตาย ครั้งที่สองมีลูกอีกสองคน เป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่ง แล้วเมียเก่าของเขาก็มาทวงแย่งเอาของเขากลับคืนไป บัวลอยขายข้าวแกงกับกาแฟหาเลี้ยงตัว เลี้ยงลูกให้ลูกเล่าเรียน เมื่อมีชายมาติดพันเธออีก เธอก็ขอความเห็นจากลูกว่า เธอควรแต่งงานใหม่อีกหรือไม่ เธอต้องหากินคนเดียวไม่มีใครช่วย ลูกๆก็อาศัยอะไรไม่ได้ ดีแต่เที่ยวกับนอน แล้วกิน พอให้ทำงานก็เท่ากับมายั่วโทสะ เพราะบางครั้งใช้ลูก ลูกก็ทำเฉย เอาหูทวนลมไม่ทำ ถ้าทำไม่ของอย่างนั้นก็อย่างนี้เป็นเกิดเสียหายแตกทำลาย อย่างน้อยก็มีเสียงบ่นต่อว่าต่างๆ เธอจึงอยากมีผู้ชายไว้ช่วยทำมาหากิน บ้านไร้ผู้ชายก็ไม่เป็นที่เกรงขามของคนอื่น พวกลูกพูดเป็นเสียงเดียวว่า ไม่อยากให้แม่หาพ่อใหม่ เพราะคงไม่ได้คนดี คนดีๆที่ไหนเขาจะมาร่วมชีวิตกับแม่ม่ายลูกสี่ แทนที่จะได้คน กลับได้พระเพลิง แทนที่จะได้คนมาช่วยหา ก็กลับจะได้คนมาช่วยผลาญ ถ้าเข้ามาลวนลามกับลูกหญิงแล้วแม่จะทำอย่างไร เอาไว้ให้ลูกโตเสียก่อน แม่จึงค่อยหาใหม่ แล้วบัวลอยก็ตามใจลูก เธอหากินตัวเป็นเกลียว โดยที่ลูกไม่ได้ช่วยเหลือตามควรเลย ในขณะที่แม่ลุกขึ้นแต่ดึก หุงข้าวต้มแกงเพื่อขาย ลูกๆกลับนอนสบายตื่นจนตะวันโด่ง เธออบรมลูกไม่เป็น ไม่รู้จักวิธีพูด ได้แต่ดุด่า เมื่อลูกไม่เชื่อฟังเธอก็หมดหนทางที่จะบังคับลูก ในที่สุดก็ได้แต่นั่งร้องไห้ด้วยความแค้นใจและเสียใจ แม้ลูกจะเหลวไหลอย่างไรเธอก็รัก อยากเห็นอนาคตของลูกเจริญรุ่งเรือง เธอจึงพยายามส่งเสริมหาเงินให้ลูกเรียน โดยไม่ได้คิดถึงความเหนื่อยยาก ลูก3คนแรกเรียน แต่คนสุดท้ายไม่ยอมเรียน เอาแต่วิ่งเล่น พ่อของลูกคนที่3ที่4เป็นข้าราชการ เมื่อเธอเสียค่าเล่าเรียน แล้วนำใบเสร็จมาให้ลูกนำไปให้พ่อ เพื่อจะได้นำมาเบิกจากหลวง และนำกลับไปใช้ให้เธอ แต่พ่อเด็กเบิกได้แล้ว กลับนำไปกินเล่นหมด ไม่เคยคืนให้เธอเลย เมื่อลูกสาวลูกชายเริ่มเป็นสาวเป็นหนุ่ม ก็เริ่มมีเพื่อนต่างเพศมาพัวพัน ซึ่งเป็นธรรมดา ปลาผุดที่ไหน คนจับก็มีที่นั่น ลูกสาวของเธอหน้าตาดีมากทุกคน เธอรู้สึกพอใจที่มีลูกสาวสวย แต่ก็หนักใจ เพราะรู้อยู่ว่าความสวยนั้นเป็นอันตรายต่อผู้หญิงเช่นเดียวกับเป็นคุณ ยิ่งเธอมีฐานะต่ำต้อยอย่างนี้ ความสวยของลูกสาวจึงเป็นโทษมากกว่าเป็นคุณ เธอสอนให้ลูกสาวรู้จักวางตัว และระวังตัว ให้เห็นแก่การเรียน ให้รู้ว่าผู้หญิงนั้นจะดีหรือเลวก็เพียงครั้งเดียว ลูกสาวคนโตกลับพูดว่า หนูรู้แล้วละ หนูโตแล้ว สามารถช่วยตัวเองได้แล้ว แม่ไม่ต้องมาพูดซ้ำซากให้รำคาญ เดี๋ยวหนูหอบผ้าตามเขาไปเสียเลย เธอรู้สึกเสียใจ แค้นใจ แต่ก็สู้ทน ขืนพูดต่อถ้อยคำ ต่อไปก็จะต้องทะเลาะกับลูก ทำให้ชาวบ้านเขาว่าลูกได้ว่าทะเลาะกับแม่เป็นลูกเลววันหนึ่งพี่สาววิ่งร้องไห้มาฟ้องแม่ว่า น้องสาวแย่งเพื่อนต่างเพศของตัว น้องสาวก็เถียงว่าไม่ได้แย่ง เขามาชอบเอง พี่สาวคงไม่ดีอะไรสักอย่าง เขาจึงผละไป แล้วพี่กับน้องก็เถียงกัน แม่พยายามห้ามให้รู้ว่าเป็นเรื่องที่น่าขายหน้า ที่พี่น้องมาทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้ ลูกๆควรคิดถึงเรื่องเรียนมากกว่าจะมาคิดถึงเรื่องอย่างนี้ แล้วลูกสาวคนรองก็หันมาพูดกับแม่ว่า แม่ก็เหมือนกัน หนูจะพูดกับใคร ติดต่อกับใคร แม่เป็นอยากรู้ไปเสียทั้งนั้น รำคาญ อยากรู้ไปทำไมก็ไม่รู้ เมื่อเธอจะตี ลูกก็วิ่งหนี เมื่อเห็นลูกหายไป เธอก็เป็นทุกข์ เมื่อลูกกลับมา เธอก็ไม่กล้าตี เพราะเกรงจะหนี และจะตกเป็นเหยื่อของคนร้าย เคยกันมาอย่างนี้ลูกจึงไม่มีใครกลัวเกรงแม่หรือเห็นใจแม่ เมื่อมีคนพูดว่าทำไมจึงไม่สั่งสอนลูกอบรมลูกบ้าง เธอก็ว่าสั่งสอนอบรมแล้วแต่มันไม่เชื่อ แต่ความจริงนั้นลูกไม่รู้สึกว่าแม่ให้การอบรมรู้แต่ว่าแม่ด่าแม่ดุ แต่แม่เข้าใจว่าเป็นการสั่งสอน การสั่งสอนกับการดุไม่เหมือนกัน ทั้งในการใช้เสียงทั้งในการใช้คำพูดทั้งในการใช้สีหน้า แต่เหมือนกันตรงเจตนาของผู้พูด วันหนึ่งบัวลอยได้รับความกระเทือนใจจากลูกสาวอย่างรุนแรง ที่สุด คือเธอถูกลูกสาวต่อว่าหาว่าแม่แย่งเพื่อนชายของตัว หาว่าแม่แต่งตัวเพื่อเหตุนี้ เธอแค้นใจจนน้ำตาร่วงพูดไม่ออก เธอคิดว่าลูกนะลูกเป็นไปได้ถึงเพียงนี้เทียวหรือ แม่รักเจ้ายิ่งกว่าดวงตา แม่เลือดเนื้อก็สละให้ลูกได้ แม่ยอมทุกอย่างอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะลูก เธอเสียใจจนหน้ามืดหูอื้อตาลาย มารู้สึกตัวเมื่อลูกชายและลูกคนเล็กร้องเรียก และช่วยกันบีบนวดเธอ นำยาดมมารอที่จมูกเธอ วันรุ่งขึ้นมีรถยนต์มาจอดหน้าร้านคนที่ก้าวลงมาจากรถแต่งตัวภูมิฐานมาบอกให้เธอนำบุหรี่อย่างดี6 ห่อ กับน้ำอัดลมอีก4 ลังไปส่งที่รถ บัวลอยดีใจเพราะหวังได้กำไรกว่า10 บาท แต่บุหรี่ที่ร้านเธอมีเพียง4 ห่อ เธอจึงวิ่งไปซื้อที่ร้านอื่นอีก2 ห่อ ในขณะที่ลูกสาวลูกชายนอนยังไม่ตื่น เธอก็ไม่อยากกวนลูกแต่ก่อนที่เธอจะวิ่งกลับมาถึงบ้านชายคนนั้นก็ได้รีบหอบบุหรี่4 ห่อขึ้นรถหนีไปเสียแล้ว เธอร้องไห้ด้วยความเสียใจ บางคืนดึกแล้วหลังจากเก็บร้านแล้ว ลูกหลับหมดแล้วเธออาบน้ำแล้วก็มานั่งดูลูกซึ่งกำลังหลับ เธอคิดถึงอนาคตของลูก คิดสงสารตัวเองคิดถึงอดีตของตัว ลูกเอ๋ยต่อไปจะเป็นอย่างไร แม่จะเลี้ยงดูเจ้าไปได้อีกกี่วัน เจ้ามีพ่อก็เหมือนไม่มี ญาติพี่น้องอื่นก็ไม่มีใครเขาจะสนใจใยดีด้วยกับเราแม่ลูก เธอคิดแล้วก็สะเทือนใจ คราวหนึ่งมีคนมาติดต่อขอให้เธอยอมให้ลูกสาวคนโตไปประกวดความงาม เขาบอกว่ามีหวังแน่พวกร้านใกล้ๆรู้เข้าก็มาพูดสนับสนุน ลูกสาวก็เนื้อเต้นดีใจอยากเข้าประกวด แต่เธอกลับตอบขอตัวเพราะยังไม่พร้อมที่จะรับเกียรติอันนี้ได้ และเธอก็พูดกับลูกสาวเป็นการส่วนตัวว่า ถ้าลูกไปประกวดแล้ว ลูกจะแต่งตัวอย่างทุกวันนี้ไม่ได้ ลูกจะต้องแต่งตัวให้สวยเสมอ ถ้ายิ่งได้ตำแหน่งก็ยิ่งต้องแต่งให้มาก มิฉะนั้นก็ไม่สมเกียรติกับตำแหน่งที่ได้มา ลูกจะกลายเป็นคนจมไม่ลง การแต่งตัวย่อมหมายถึงเงิน และฐานะของเราก็เป็นแค่แม่ค้า ขายข้าวแกงเท่านั้นนะลูก เงินที่ได้มานั้นไม่กี่วันก็หมด ต้องหันมากินต้นทุนของเรา เราจน เราไม่มีเงินเหลือใช้ แล้วเราจะทำอย่างไร อย่าเข้าประกวดเลยลูก เอาดีทางเรียนเถอะ สวยทางมีความรู้ยั่งยืนกว่าสวยทางร่างกาย ลูกสาวโกรธตุปัดตุปอง แต่ไม่กล้าไปประกวด เพราะกลัวทางโรงเรียนจะคัดชื่อออก เธอยังอยากเรียนอยู่ วันหนึ่งลูกสาวคนรองหายไป และมีจดหมายทิ้งไว้บอกลาแม่พี่น้อง บอกว่าเธอมีความสุขแล้ว เพราะได้พบชายในอุดมคติของเธอ ขอแม่พี่น้องอย่าเป็นห่วง บัวลอยคอยการมาขอขมาของลูกเขยอยู่ตั้งครึ่งเดือน ก็ไม่มีวี่แววฝ่ายชายจะมาขอขมา แต่วันหนึ่งกลับมีหญิงกลางคนคนหนึ่งรูปร่างอ้วน ปากเปรอะไปด้วยน้ำหมาก ลงจากรถยนต์มาถามหาร้านเธอ เมื่อพบแล้วก็เปิดศักราชด้วยการต่อว่า โดยหาว่าบัวลอยสมรู้ร่วมคิดกับลูกสาว ยุให้ลูกสาวตามลูกชายของตนไปเพราะเห็นแก่เงิน เป็นแม่ทำไมไม่อบรมลูกสาวบ้าง ให้ร่านตามผู้ชาย แม่คงเป็นอย่างนี้ลูกสาวจึงได้เยี่ยงอย่าง เรื่องสมบัตินั้นอย่าหวังเลย แดงเดียวก็ไม่ให้ จนแล้วยังไม่เจียมตัว อยากจะได้ลูกเขยเศรษฐี แม่นั่นพูดเอาพูดเอา บัวลอยไม่อาจโต้ตอบได้ เพราะแค้นใจจนพูดไม่ออก แม่อ้วนเลยสำทับต่อไปว่า จริงแล้วสิ จึงนั่งนิ่ง ลูกสาวคนโตจึงพูดแทนแม่ว่า ขอให้หยุดพูด มิฉะนั้นจะแจ้งให้ตำรวจมาจัดการ แม่ไม่รู้เรื่อง อย่ามาว่าแม่ แม่อ้วนเห็นท่าไม่ดีจึงขึ้นรถหลบไป ลูกสาวคนโตเข้าไปกอดแม่ ร้องไห้สงสารแม่ ลูกชายก็เข้าไปกอด แต่ไม่พูดอะไร ตั้งแต่นั้นมาลูกสาวคนโตกับลูกชายก็เปลี่ยนนิสัยใจคอ กลายเป็นคนเอางานเอาการช่วยแม่ขายข้าวแกง แต่ยังไม่เลิกติดต่อกับเพื่อนต่างเพศ บัวลอยเกรงว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย เธอเป็นทุกข์เป็นร้อนภาวนาขอให้คุณพระคุ้มครองลูก อย่าให้เดินผิดทางอย่างนั้นเลย แล้ววันหนึ่งลูกสาวคนที่ตามผู้ชายไปนั้น ก็ฟูมฟายน้ำตาหอบผ้ากลับมาหาแม่ ฟ้องแม่ว่าผัวของตนนั้นเป็นผู้ชายที่เลวที่สุดในโลก เชื่อแต่แม่ของเขาเอาแต่ใจตัวเองไม่คิดถึงใจเธอบ้าง เธออยู่ด้วยไม่ได้กับคนสารเลวอย่างนั้น บัวลอยก็ปลอบว่าช่างเขาเถอะลูก อยู่กับแม่นี่ละ เมื่อก่อนนี้ลูกชมเขาว่าเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในโลก เดี๋ยวนี้กลับเป็นไปเสียอย่างนี้ แม่เคยเห็นมาแล้วนะลูกเอ้ย อีกอย่างหนึ่ง ลูกเขาแม่เขาก็ต้องเชื่อกันเป็นธรรมดา แม่ลูกคู่นั้นเขาเชื่อฟังกันได้ แต่ลูกของแม่ไม่เชื่อแม่เลย ลูกสาวบอกว่า เธอมีเด็กได้หลายเดือนแล้วกลุ้มใจเหลือเกิน ถ้าเขาไม่มาตามแล้วจะทำอย่างไร เด็กจะกลายเป็นลูกไม่มีพ่อ แม่บอกว่าอย่าคิดให้มากเรื่องไปเลย อยู่ก็เลี้ยงตายก็เผาเราไปชวนเขามาเกิดแล้วทำไมจึงจะกลุ้มใจ ลูกสาวคนนี้ได้รับผิดกับพี่สาวว่าการที่เธอหนีตามผู้ชายไปนั้น นอกจากจะรู้เท่าไม่ถึงการแล้วเธอยังคิดที่จะแข่งกับพี่สาวเพราะความริษยา คือเมื่อพี่สาวมีคนมาติดพันมีคนมาขอให้ไปประกวดความงาม เธอก็สวยออกปานนี้ทำไมไม่มีใครมาสนใจมากเท่าพี่สาว เพื่อจะแสดงว่าเธอก็มีคนรักมากเหมือนกัน ยิ่งกว่าพี่สาวเสียอีก เธอต้องการชนะพี่สาวจึงตามเขาไป เลยกลายเป็นคนแพ้อย่างยับเยิน เธอรู้สึกตัว เมื่อทุกอย่างสายไปหมดแล้ว และคนแถวนั้นมองดูเธอด้วยความดูหมิ่น เธอกลุ้มใจจนผอม เมื่อเกิดเรื่องอย่างนี้พี่สาวกับน้องชายเลิกการคบหากับเพื่อนต่างเพศ เพราะเกรงจะเป็นอย่างนั้น ตอนดึกบัวลอยจะลุกขึ้นดูลูกทุกคนว่าคนไหนนอนกันอย่างไร ถ้าลืมห่มผ้าเธอก็จะห่มผ้าให้ ถ้าผ้าห่มไม่เรียบร้อยเธอก็ห่มให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็นั่งชันเข่าดูลูกด้วยความห่วงใยในอนาคตของลูก พลางสวดมนต์อธิษฐานขอให้ลูกทุกคนจงประสบความสำเร็จในชีวิต แต่เพื่อตัวเธอเองนั้น เธอไม่ได้อธิษฐานเลย นี่แหละน้ำใจแม่ของลูก แม่ที่ลูกยกให้เป็นยอดบ่น ยอดดุ ยอดจู้จี้ ยอดยุ่ง และแสนที่จะน่ารำคาญ น่าเบื่อ จะมีลูกสักกี่คนที่เห็นใจแม่ ลูกแม้ว่าจะหูหนวกตาบอดเป็นใบ้เป็นบ้า ร่างกายทุพพลภาพอย่างไร พ่อแม่ก็ยังรักยังถนอม ผู้ที่รักเราที่สุดคือพ่อแม่ ผู้ที่ใกล้ชิดเราที่สุดคือพ่อแม่ ผู้หวังดีต่อเราที่สุดคือพ่อแม่ ผู้ที่เสียสละเพื่อเรามากที่สุดคือพ่อแม่ ควรหรือที่เราจะเห็นคนที่มาทีหลังดีกว่าพ่อแม่ พ่อแม่ที่ยากจนเมื่อตนก็ป่วย ลูกก็ป่วย พ่อแม่จะรีบพาลูกไปหาหมอก่อน ส่วนตนเองนั้นไปหาทีหลัง พ่อแม่ห่วงลูกมากกว่าห่วงตัวเอง